สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ มือใหม่ที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วอยากจะเล่นเกมบล็อกเชนสักเกมหนึ่งที่ไม่ยากจนเกินไป แล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไป มีโหมดที่ค่อนข้างไม่ซับซ้อนนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเกมนี้เป็นเกมแรกที่เพื่อนๆควรเล่น มันไม่ซับซ้อนนะ ผมมองว่า Sandbox อะยังซับซ้อนมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ stake หรือการซื้อตัวละครนะครับ เพราะว่าเว็บแต่ละเว็บมันไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเข้าเว็บเดียว ซื้อตัวเดียว ซื้อครั้งเดียว แล้วก็สามารถที่จะจัดทีมเล่นได้เลยนะครับ วันนี้ คือที่มาของคลิปนี้เลยก็คือมีเพื่อนๆมือใหม่เข้ามาถามว่าพี่ครับผมอยากจะเทพเลยแล้วก็ประหยัดอะผมควรเริ่มยังไงดีนะครับ ขอแสดงความโชคดีสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยไปดูคลิปผมเลย ผมอยากให้ไปดูคลิป EP ที่ 20 ก่อน งบน้อยหาตัวดีที่สุดนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำความเข้าใจจากคลิปนี้แล้วเพื่อนๆกลับมาดูคลิปนี้เพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้นสำหรับคลิปนี้เลย ผมจะมาทำทีมให้เพื่อนๆนะค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเทพ แล้วก็ทั้ง 5 ตัวในทีมครับมี buff ทุกตัวบวก 15% HP Attack และ Defense นะครับผม อ่ะว่าด้วยคลิปที่ 20 ที่ผ่านมาเดี๋ยวผมสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ 1 เลยทีมควรบวกนะครับผมทั้งตัวละครทุกตัวคือบวก 15%นั่นแหละนะครับ ก็คือในตัวละคร 1 ตัวมันจะมี buff เขาเรียกว่า passive skill ใช่ไหมครับ มันจะบวก 15%ถ้าตรงเนี้ยบวกทุกตัวได้ครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเก่งขึ้นมาก อันนี้คือข้อแรกนะที่เพื่อนๆควรทำนะครับ แต่เพื่อนๆก็จะไม่รู้อีกว่า แล้วเราควรลงตัวไหนดีล่ะนะครับ จึงจะบวกทั้งหมด 15 ตัว ผมก็เลยทำให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปเนาะ โอเค แล้วก็ข้อ 2 นะครับ ตัวละคร skill ควรมีนะครับ buff ที่เกี่ยวกับการลด Attack หรือว่าลด Defense อันดับหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆหาลด Defense ได้จะดีมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นี่ Defense นะครับ จะดีมากแล้วนะครับผม แล้วรองลงมาก็คือพวกลด Attack นะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆข้อ 3 เลยนะครับ mana ที่ควรใช้ควรอยู่ที่ 1-3 turn นะครับ อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เพื่อนๆสังเกตไหมอยู่ใน 2 turn นะครับ และอีก 2 turn ถึงจะใช้ได้ไม่เกินนะครับตัวนี้มาก3 turn นะครับ อีก 4 turn ถึงจะใช้ได้เห็นไหมไม่เกินนะครับผม นี่คือตัว rare ที่เพื่อนๆควรไปเลือกและหาใส่ในทีมทั้งทีมนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัว rare มันจะอยู่ที่ประมาณ 10ถึง 17 Matic เนาะแต่ปรากฏว่าปัจจุบันนะครับ ตัวละคร rare ราคาไม่สูงนะ อยู่ที่ประมาณ2ถึง3 Matic นะครับผมพูดง่ายๆเลยเฉลี่ยเลยถ้าเพื่อนๆทำ5ตัวละครนะครับ เพื่อนๆจะใช้งบนะครับผม ไม่เกิน 15 Matic เนี่ย2-3 Matic เนี่ยเพื่อนๆหาได้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวละครที่ถูกที่สุด เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ซื้อไว้ใต้คลิป เมื่อเพื่อนๆซื้อตัว rare เสร็จแล้วเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยจะดูยังไงล่ะพี่ว่ามันบวก 15% ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำรูปภาพขึ้นไว้ให้หน้าจออย่างนี้ นี่คือทีมที่ผมลองจัดดูนะครับ แล้วปรากฏว่ามันบวกทั้ง 15% มาให้เพื่อนๆแล้ว อย่างเพื่อนๆจะเอาตัว Renom Sword อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปที่ OpenSea ได้เลยครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับผมว่า Renom เนาะ Swordman มันก็จะขึ้นให้เพื่อนๆเลย อย่างนี้เห็นไหม ง่ายไหมครับทีนี้เพื่อนๆก็ดูอีกนะครับ ว่ามีตัวไหนอีก Book Scout อย่างตัวเนี้ยเพื่อนๆก็พิมพ์เลยก็ได้ครับว่า Book แต่ให้เลือกเป็น rare นะ มาตรง type ก่อนนะครับ ให้เลือก type ว่า rare นะครับผม หลังจากนั้นนะค่อยพิมพ์คำว่า Book ไปนะครับผม แล้วมีคำว่าอะไรอีกเกาใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็กดซื้อได้เลยครับ เท่านี้เองเนี่ยคือตัวละครที่เพื่อนๆจะเก่งแล้วก็ค่อนข้างเทพได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาจัดตามรูปภาพให้เพื่อนๆดูสักรูปหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับจะจัดให้เพื่อนๆดูสักรูปหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักทีมนะครับ ตามรูปภาพให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ เราไม่ต้องจัดตัวละครให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็ได้นะครับ เราสามารถจัดตำแหน่งไหนก็ได้ ถ้ามีอย่างเช่นตัว South West ใช่ไหมตัวชิลนะครับ ผมก็จัดลงตำแหน่งนี้ไม่ต้องจำเป็นตำแหน่งที่2นะ แล้วอะไรอีกนะครับเลนอมชิลโอเค ผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อะไรอีก น็อตดาบใหญ่ดาบใหญ่มีไหมน็อตดาบใหญ่มีใส่เข้าไปนะครับผม อะไรอีก Swordsman ของเมือง เลนอม ไหม โอเคถูกจับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวบุ๊กสเกลมีไหม บุ๊กสเกล โอเคปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราจัดทีมตามรูปภาพของผมแล้วนะครับ เราก็กด Combat เข้าไปได้เลย อยากให้กลับไปดูคลิปที่ 20 นะ ผมจะอธิบายละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้เอาแบบว่าให้เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บซื้อตัวปั๊บ5ตัวโอนเข้าไปคลิปโอนตัวละครเข้าไปก็มีนะ เดี๋ยวกด auto ออกก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ ว่ามันจะมี buff ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยบวก 15% นะครับ ทุกตัวละคร 1 ตัวมีไหม2 ตัวมี 3 ตัวมี 4 ตัวมี และก็ 5 ตัวมีครบเห็นไหมครับ เท่านี้เพื่อนๆก็จะเก่งมากแล้วแหละแต่ถ้าเพื่อนๆเจอ buff 2 อัน นั่นแสดงว่าเราอยู่ในเมืองของตัวละคร rare นั้นๆเนี่ยเช่นตัวนี้เป็นตัวเลนอมแล้วเราอยู่ในเมืองของเลนอม เราก็เลยได้ buff เพิ่มมาอีก 10% นะครับ กลายเป็น 25% เลย เดี๋ยวผมชี้ดู นี่เห็นไหมมันจะบวก Attack Defense แล้วก็ Max HP อีก 10% นะครับ รวมกับของเดิม buff ทีมอีก 15% เพื่อนๆลองดูดิ Attack ข้างหลังอะแล้วก็เลือดนะครับ แล้วก็ Defense ที่บวกขึ้นมา มันก็ทำให้เพื่อนๆอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่และการจัดทีมนะครับ ตัวแรให้เล่นได้ง่ายที่สุดแล้วเราไปหา Epic เพิ่มกันทีหลังสำหรับคลิปต่อไปเลยผมสัญญาเลยนะครับ ผมจะมาทำข้อมูลที่เพื่อนๆจะได้ตัว Epic ฟรีๆแล้วก็ได้ตัวมาแลกซองแบบฟรีๆกันแบบละเอียดยิบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ผ่านกันเข้ามาเล่นเกม Desperado แล้วอยากรู้เรื่องทุกอย่างของเกมเกมนี้นะครับสามารถเข้ามาที่ปุ่ม Playlist แล้วก็เลือกคำว่า Desperado ได้เลยนะครับผมดูทั้ง Playlist เลยนะครับเพื่อนๆอยากทราบเรื่องอะไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดคลิกได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายของ OpenSea การโอนการนำตัวละครเข้าออกเกมเข้าเกมไม่ได้แก้ปัญหายังไง10 เรื่องที่ควรรู้สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับผม หรือว่าจะเป็นการทำ quest ของตัว Discord เพื่อนๆก็สามารถจะเข้ามาดูในนี้ได้เนาะมีสอนเทคนิคต่างๆนะครับ อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมก็ฝากกันด้วยแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับ